เอาแล้วนะครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่ผมนะฮะคาสมีนะผมอยู่ในเกม Minecraft ที่ไม่ได้เจอกันนานมากใช่วันนี้นะครับผมอยู่ในช่วง add-on รีวิว คืออันนี้ยังไม่ได้สร้างอะไรไปเลยนะคือ stream แบบสดมากสดจัดนะฮะ โอ้อะไรอยู่ในหูเนี่ย คือมันสดมากนะฮะใช่เราจะมา add-on รีวิวตัวนี้กันเดี๋ยวเราตั้งชื่อไว้กัน โอเคประมาณนี้แหละ นะก็ มันจะเป็นแบบใหม่อ่ะมันมีอัปเดตใหม่มานานแล้วเพิ่งผมไม่ได้ทำใช่เพราะผม ขี้เกียจ <laughs> ขี้เกียจ ใช่มันขี้เกียจนะ ก็นะครับผมดู add-on ผมลงมาเยอะมากอะเดี๋ยวผมขอหาตัวแป๊บหนึ่ง อันไหนวะ มันจะเป็นของไอเดิมมาแหละ Slash Blade เหมือนเดิมนะฮะแต่ว่าจะเป็นตัวนี้เห็นไหม เป็นเวอร์ชัน 4.0 นะผมเหมือนกับประเทศไทยเราเดี๋ยว โอเคก็นะฮะพอใส่ตัว default ตัว behavior มันก็ใส่ให้เองนะครับผม โอเคจากนั้นเราก็กดสร้างไปเลย เพราะว่าเป็นตัวใหม่เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนท่าแป๊บนึงนะ ไม่ให้เชิญผู้เล่นไม่ให้เล่นไม่ให้เล่นนี่ โอเค ตอนนี้นะผมเราก็นะฮะเข้ามาแบบนี้เห็นไหมมันจะสไลด์ไปได้เห็นไหมมันจะมีการนี้ละเห็นไหมดาบมันจะไม่หายมันจะไม่ล่องหนละมันจะ drop มาแบบนี้แทนนะ นี่ เดี๋ยวนะผมขอหาที่โล่งๆกัน อันนี้คือผมไม่มีไอการตัดต่อไม่มีอะไรทั้งสิ้นคือที่แรกก็จะทำคลิปรีวิวอะไรแต่ว่า เห็นไหมว่ามันจะอยู่ตรงนี้แหละเข้าเช้าจังวะ กูตื่นนานแล้วโว้ย ตื่นเช้าเลยไม่นอนที่จริงผมตื่นตั้งแต่ตอนตี 1อะนะผมนอนประมาณ 5 โมงเย็นของเมื่อวาน ก็นะฮะอัปเดตใหม่นะฮะก็จะมี katana stand เข้ามาเห็นไหม แล้วก็การที่จะ craft ตัวนี้ได้อะตัวนี้ไอตัว Proud Soul อะคือ Tiny Soul เราใช้แค่2อันไม่เหมือนเมื่อก่อนต้องใช้4นะ เดี๋ยวจะ craft ให้ดู โอเคหัดอยู่เงียบๆกันซะเดี๋ยวจะรีวิว นี่เห็นไหมมันจะได้พราวโซมา ซึ่งพราวโซตัวเนี้ยสามารถหาได้นะ จากพวก monster ทั่วไปเลยอย่างซอมบี้อะไรพวกนี้มันจะ drop ให้นะ สวัสดีครับคุณนายใครนายวะ ใช่ดาบนะ ก็ส่วนคาตานะผมจำไม่ได้มันควรจะอยู่แถวนี้ไม่ใช่เหรอ เอ๊ะ เอาหายไปไหนอะ โอเคไม่เป็นไร ก็นะฮะเราจะเลื่อนลงไปดูแล้วกันว่ามันจะมีไหม ก็นะตามประมาณนี้แหละของใหม่ก็จะอยู่แถวๆข้างล่างสุด นี่นะครับผมคาตานะทั้งหมดแล้วก็ของทั้งหมดที่เพิ่มมาใหม่ คาตานะทั้งหมดจะอยู่ตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวเราขอเก็บของพวกนี้ก่อน ของพวกนี้มันไม่เท่าไหร่นะเดี๋ยวมันจะกดเข้าไปทำไม ไม่เอ้ย นะของประมาณนี้นะมันจะเป็นของ add-on คาตานะตัวนี้ เราจะไล่ตั้งแต่อันไหนดี ดาบไม้ธรรมดาไอ้พวกนี้เรารู้หมดแล้วเนาะโอดาจิเนี่ยก็เอ๊ะใช่โอดาจิหรือเปล่า ที่เรา craft มาคือ no name เนาะโอดาจินี่คือต้อง craft ต่อจากตัวนี้นะ ตัวนี้คือตัวที่ได้จากตัวนี้เห็นไหม ตัวนี้เราต้องวางเฉียงเท่านั้นนะเนี่ยมันต้องวางเฉียงแบบนี้ถึงจะได้ถ้าวางแบบนี้มันไม่ได้นะ มันจะกลายเป็น craft ตีบวกอะ ถ้าวางแบบนี้จะได้ไอ้ตัวนี้มานะ no name โอเคเนาะ ก็คือตัว no name เนาะนี่คือตัวนี้นะซึ่ง no name สามารถเอาไป craft เป็นตัวนี้ได้ครับเทอราเบตนะ ตั้งกล่อง craft แล้วให้ดูวิธี craft แป๊บนึง เราจะนี่วิธี craft มันไม่มีในนี้นะอันนี้คือเวอร์ชันนี้ไม่บอกนะ ก็ทำไปเถอะอย่ามายุ่งกับฉัน ฉันจะรีวิว add-on นี่ นี่ก็คือตรงพวกนี้นะครับผมเราเลื่อนลงไปนะมันจะมีพวกวิธีทำให้ไหมมันไม่รู้สิ มันน่าจะมีนะมันจะมีขึ้นอยู่ ไม่ขึ้นแฮะ ต้องปรับเป็น survive อะ โอเคเดี๋ยวขอดึงเอาพวกนี้ออกมาก่อน ผมจะค่อนข้างอยากจะเรียงไว้ก่อนนะเพราะว่า มันมีกี่อันอะ มันมีกี่อัน เราจะเรียงไว้ให้หมดเลย นี่ตั้งแต่ไม้เหล็กตัวนี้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 แล้วก็ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ โอเคเก็บก่อน มันจะมีชื่อดาบแต่ละดันแล้วนะเนี่ยเห็นไหม Fox Moon คาตานะเนี่ย Black Fox แล้วก็ Fox Moon แบบ White Fox ก็มี มันจะมีชื่อแล้วนะฮะ ดาบพวกนี้มันจะมีชื่อแล้ว ดาบที่ no name ก็คือดาบที่กระจอกง่อยๆนะฮะ ก็นี่ไล่ตามมาไล่ตามมาแล้วก็มีพวก ดาบที่ทำมากวนตีนเฉยๆก็มีนะอย่างซาตานะเนี่ย คือจะบอกว่ามันเป็นการเล่นคำภาษาญี่ปุ่นนะครับผมระหว่างคำว่าคาตานะกับคำว่าซากานะนะฮะ ซากานะที่ว่านี่คือจะแปลว่าปลานะผมซากานะ แล้วก็คาตานะคือตัวดาบคาตานะนั่นแหละเอามาผสมกันกลายเป็นดาบปลาแบบนี้นะ นี่ดาบปลา นี่มันจะเป็นปลาแล้วเดี๋ยวเราต้องวาง stand ให้ดู โอเคดาบนี้มีทั้งหมด กี่ช่องนะ16 10 21โอเค 1 2ไม่มันใกล้กันเกินไปรับไม่ได้ เราต้องไล่วางแถวๆนี้แล้วกัน อันแรกเลยนี่ นะ เราจะไล่ดูทีละเล่มเลยไหม อ่ะ โอเคเราวางไม่ค่อยเป็นระเบียบเท่าไหร่นะก็นั่นแหละเหมือนเจ้าของช่องนั่นแหละ ต้องมีระเบียบนะ นี่นะผม ตัวนี้เรา add เข้าไปนะนี่เห็นไหม มันจะออกมาแบบนี้นะ จะบอกว่าดาบพวกนี้ว่าสามารถ enchant ได้นะ จะเห็นว่าอันนี้กับอันนี้ไม่ค่อยแตกต่างกันใช่ไหมแต่ว่าดูตรงใบดาบดีๆนะผมตัวนี้จะเป็นเหล็กนะฮะ ส่วนตัวนี้นะครับผมจะยังเป็นไม้อยู่ ตัวนี้โอดาจินะครับผม ขั้นต่อของตัวนี้ ของตัวดาบเหล็กนี้ พอโอดาจิเรา craft มาได้ใช่ไหมเราจะได้ยูซึกินะครับผมตัวนี้ตัวชื่อทาคุโมะนะฮะดาบยูซึกิ ตัวนี้คือดาบพังนะสามารถ drop ได้จากซอมบี้นะครับผม ต่อไปขั้นต่อจากตัวนี้นะครับผม Magic Sword นะครับผมยามาโตะ นะ ไม่ใช่ตัวนี้ดิตัวนี้มันน่าจะตัว drop ปะใช่ตัวนี้มัน drop จาก creeper ปะ ผมจำไม่ได้แล้วอะ โอ้ย add อยู่ไหนตัว add อยู่ไหน add ดิเฮ้ย ถ้าเราใช้เราจะติด weakness โอเค ใช้เยอะเกินไปเนี่ยเวลาเรากดตัวนี้ปั๊บเห็นว่ามันจะเป็นการใช้ skill ดาบนะครับผม ลืมบอกอย่างหนึ่งมันมีระบบเพิ่ม skill ดาบมานะมี Terra Blade ด้วยนะ จะบอกว่าอันนี้มี Terra Blade ด้วย เฮ้ย ติดดิ จะวางอะ นี่ดาบยามาโตะนะครับผมนี่ ต่อไปเป็น Brave คาตานะอันนี้ตัวนี้น่าจะตัว drop อีกอันหนึ่ง แม้มันจะมีการ buff strength buff weakness อะไรมาได้นะ นี่ถ้าเราใช้เยอะเกินไปมันจะได้ถ้าเราใช้ skill ปั๊บเราจะติด weakness นะ ฉะนั้นห้ามย่อนะ ถ้าใช้คือถ้าไม่จำเป็นจริงห้ามย่อนะ เราใช้ของนี่ Brave นะครับผม นี่คือดาบ โอเคต่อไปก็เก็บไปพวกนี้ไปไอของงี่เง่า เอาไปเอาไป เอาฐานมาวางอีก ต่อไปนะครับผม Black Fox นะฮะ นี่ นะครับผม มันจะมีเอาไว้ให้ดูเราสามารถดูได้เลยว่าดาบตัวเนี้ย ลายเป็นยังไงสีสันเป็นยังไงนะ นี่เห็นไหมเรา add เข้าไปได้นี่ตรงนี้ นี่นะครับผมดาบ White Fox นะครับผมอันนี้ Black Fox เห็นไหมตัวด้ามมันจะ ไม่เหมือนกันนะแล้วก็ตัวปลอกดาบจะไม่เหมือนกันแต่ว่าตรงไอเนี้ย มันจะเหมือนกันนะเป็นสีทองเหมือนกัน เรารู้สึกว่าตัวนี้มันจะเบากว่าด้วยนะตัว White Fox เนี่ย ดูจากตรงนี้ก็นี่แหละ ถ้าดูด้วยสายตานะ โอเค ต่อไปนะครับผม มาที่ดาบพัง ดาบพังที่ทุกคนก็รู้กันอยู่แล้วว่าคือยังไง เดี๋ยวขอรีวิวทีละดาบเราจะให้ดูวิธี craft แต่ละอย่างแล้วกัน มันจะมีของใหม่ add เข้ามาด้วยบางอันมันจะมีของใหม่ add เข้ามาใช่ ติดสิวะ นี่ไงดาบพังมันจะประมาณนี้ เบี้ยวๆนะฮะ โอเค ต่อไปคือ Frozen Ice คาตานะนะผมตัวนี้ craft ไม่ได้ปะ น่าจะ craft ไม่ได้ นี่ไง ของ craft ไม่ได้นะฮะ ก็อยู่อย่างนี้เลยนะ ต่อไปนะครับผม No Name นะครับผมเป็นดาบที่ craft จากดาบพังนะ นี่เห็นไหมเอาดาบพังสองเอามา craft ใส่กันจะได้ No Name ตัวนี้มานะผม ต่อไป เคโคโท อะไรเคโคโท อะไรคือเคโคโทวะ ปอกดาบนี่เอง เอ๊ะ หรือกล่องอะไรเนี่ย กล่องเหรอ มันคือกล่องกระดาษเหรอ เอ๊ะเดี๋ยว อะไรเนี่ย พลังโจมตี7ด้วย โอ้โห ต่อไปเบลล่าคาตานะนะผม แรงนะอันนี้ ดูนะ 82 damage นะครับผม ต่อไปคือเทราเบตนะตัวนี้มี skill ดีๆด้วย มันจะยิงไกลแบบนี้ได้ มันจะยิงเป็นคลื่นไปได้ แต่เราจะติด weakness นี่เห็นไหมเทราเบตนะครับผม มันจะเป็นแบบนี้เลย มันเท่มาก ต่อไปนะ คืออะไรเนี่ยเซงแซงอู้ อู้ มันจะผ่าสิ่งมีชีวิตที่อยู่รอบข้างหมดเลย entity ทั้งหมด เดี๋ยวนะ ถ้าเรา เนี่ย entity ทั้งหมดจะถูกผ่าไว้ถ้าเราย่อ เฮ้ย เอาเรื่อง เฮ้ย แล้วกูจะวางดาบยังไงถ้ามึงผ่าแบบนี้ เจนแล้วให้กูวางเถอะนะ ในที่สุด ดับไฟสิวะ ดับไป ดับเร็วๆนี่นะผมดาบฟ้าผ่า เฮ้ย โอเค ต่อไปเป็นซากานะ ซาตานะ ไม่มี skill บ้าอะไรเลยนะฮะ เอามา <laughs> เหมือนผ้าเสียบไม้อะมันทำจาก stick แล้วก็ปลานะอันนี้ โอเค ต่อไปเราดูหมดแล้วเนาะ ต่อไปเราจะเข้าสู่ช่วง วิธี craft แล้วกัน มันจะค่ำแล้วนี่ time ไม่ใช่ time set sunrise time set noon นี่ โอเค ต่อไปนะผมเราจะเข้าสู่โหมด survive นะครับผม อันที่จริงผมใช้คำสั่งได้นะ แต่ว่า ขี้เกียจพิมพ์ <laughs> ขี้เกียจพิมพ์ กดเอาดีกว่า เราเข้า survive ใช่ไหม เราดูได้นะ นี่เห็นไหม มันจะดูได้นะแต่ละอย่าง craft ยังไง แต่ละอันที่ craft ได้ ไอ้พวกนี้คือของที่ craft ได้นะ นี่ อันนี้คือ ของที่เรามีเนาะ เรา craft ได้แบบนี้ ส่วนนี้คือทั้งหมด อันนี้คือเรา craft อันนี้เห็นไหม มันจะใช้แค่2อัน นี่คือดาบที่เรา craft ได้นะ นี่ก็คือตัวนี้ใช้ดาบธรรมดาเลย เหมือนช่วงแรกๆ นี่ก็คือเหมือนเดิมกับอันที่แล้วเนี่ยจนถึงไวฟองเนี่ยคือเหมือนเดิมไปเลย เหมือนกันเลย พอมาถึงตัวเนี้ย โดทานุกินะผมก็คือใช้อันนี้ โกเคนโดทานุกินะครับผมก็คือต้องใช้ดาบหักกับผง หิมะ2อันผงเหล็กวิญญาณนะ ซึ่งเรามีดาบหักไหมก็หาง่ายนะผงวิญญาณก็ค่อนข้างหาง่ายอยู่ ก็แค่เอาตัวไทนี่โซมาครับกับเหล็กตัวนี้นะผมให้เป็นเหล็กวิญญาณนะจากนั้นก็เอาไปเผานะ ถ้าเราเอาไปเผาตัวเหล็กนี้มาไปเผาอะเราจะได้ตัว ก้อนหิมะนี่มานะครับผมนี่ ต่อไปนะผมนี่ก็คือ craft จากยูซุกิยูซุกินี่ craft ยังไงก็ตามนี้นะครับผม ไปดูเอาได้นะดูเอาได้ ต่อไปคือโนเนมนะครับผมเอามา craft เป็นอะไรได้อันนี้ก็คือไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไรนะแท่งหลอดไฟหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> หลอดไฟน่าจะหลอดไฟปะ เคโท เคโค เอ๊ะมันแปลว่าอะไรก็ เราลองหาดูแล้วกันผมไม่รู้นะว่าตัวคันจิมันเขียนยังไงแต่ว่า มันยังไงอ่ะมันโอเคจากที่ใส่ผม เค โท โค อะไรอะ โค้ดไฟโอเคหลอดไฟประมาณนั้น แท่งไฟเอาไว้โยกอะไรแบบเนี้ยประมาณใน คอนเสิร์ตอะแท่งไฟอะ เอาไว้โบกนะฮะ ต่อไปนะครับผมคือเบลล่าคาตานะโอ้จะลืมไปว่าไอ้บนใบซากุระเนี่ยมันมี biome ใหม่นะไอ้ใบซากุระหาจาก biome นั้นนะฮะผม เบลล่าซากุระนะฮะ ต่อไปนะครับผมคือเทราเบตเทราเบตนี่ค่อนข้าง craft ง่ายเพราะว่า craft ด้วยโนเนมนี้แล้วก็ดินแล้วก็ผงหิมะเนี่ย craft ง่ายมากเลย จริงเป็นอะไรที่ craft ง่ายมากนะ ต่อไปซาตานะคือง่ายสุดครับปลาตัวหนึ่งแล้วก็ไม้2อัน <laughs> โง่มากเลย บางอันจะสามารถ drop จากพวกมอนพวกบอสอะไรพวกนี้นะ อย่างเช่นอ่ะผมเอาอันนี้มา เอาอะไรไปฆ่าบอสดิเอาอันนี้แล้วกันอ่ะ ไม่มันรุนแรงเกินไป ไม่ได้เอาอะไรดีเอาเบลล่าแล้วกัน เบลล่านะสมมุติผมจะฆ่าบอสวิเทอร์เนี่ยมันจะ drop ดาบได้ด้วยนะบอสวิเทอร์ เดี๋ยวผมขอ setting ก่อน เคลียร์กัน โอเคบอสวิเทอร์นะผมจะสามารถ drop ดาบได้นะบอสมังกรก็ drop ได้นะมังกร drop ได้ มังกร drop ได้ใช่ลืมบอกเดี๋ยวเราจะไป Ender World กัน แต่ว่าตอนนี้ขอหาหัววิเทอร์กันนี่หัววิเทอร์ โอเค เดี๋ยวกูจะโดนด่าแล้วกูพูดอะไรยามเช้าเนี่ยโอเคนี่นะผมวิเทอร์ผมมาใช่ไหมเราชาร์จรอเลย ชาร์จรอเลยชาร์จรอเลย มึงรีบไปไหนวิเทอร์ใจเย็นนะรอกูก่อน จะให้ดูนะครับว่าดาบเบลล่านี่มันแรงขนาดไหนนะถ้า combo ระดับสูงสุด ปาบโอ้ค่อนข้างแรงนะเนี่ย วิเทอร์เริ่มไม่ใช่น้อยๆนะ ปาบ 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 เราผมไม่อยากให้หลุด combo เท่าไหร่ ในระดับนี้นะครับผมเราจะไม่สามารถใช้ธนูยิงเข้านะ ธนูยิงไม่เข้านะช่วงนี้ ครับค่อนข้างแหลกเลยเนี่ย เฮ้ยอยู่นิ่งๆดิ Wither มึงอยู่นิ่งๆดิ จะฆ่ามึงโชว์เนี่ยเฮ้ยฮัลโหลมึงอยู่นิ่งๆเป็นเปล่า อยู่นิ่งๆไอสัตว์นี่ <laughs> ขอโทษที่หยาบคายนะ แต่โอเคมันตายแล้วนะเราดูก่อนว่ามันจะ drop ไหม ถ้าไม่ drop ก็คือต้องใส่อีกตัวหนึ่งนะ ปกติมันจะ drop นะฮะ มันมีโอกาส drop ประมาณ 50% ได้ปะนี่ไง drop มาแล้วดาบยามาโตะนะฮะ นี่ดาบฟ้าผ่าจาก Wither เนี่ย ไม่ใช่ดาบยามาโตะสิขอโทษ เดี๋ยวก่อนอื่นขอ QSE ก่อนมันเยอะเกินของพวกนี้ ขอ Q entity ทั้งหมดเลย โอเค Q entity ทั้งหมดไปจากนั้นก็ Q อีกรอบนึงนะเพราะมันจะมีมอนที่ตายไปแล้วก็ drop ของนะครับผม ฉะนั้นตอนนี้ในขณะที่มอนยังไม่เกิดเราก็ฆ่าเข้าไปนะ มี Wither Rose ด้วยตะกี้ Wither Rose drop ใช่ไหมอ๋อตอนนี้มี villager ด้วยเหรอ บ้าด่ะนี่ไง biome ใหม่ นี่นะผมคือ biome ใหม่ที่ผมพูดถึงนะก็คือ biome ใหม่นี่คือต้องเพิ่มมานะ เช่นสังเกตตอนที่ผมสร้างห้องผมจะเพิ่มไอ้3อันนะ ก็คือมันจะเป็นการอนุญาตให้แก้ไข biome ด้วย add-on นะ ก็คือของพวกนี้มันใช้ขวานทุบไม่แตกนะอันนี้ <laughs> แนะนำให้ใช้มือทุบไปเลยดีกว่า ส่วนอันนี้ก็คือทุบมาปุ๊บมันจะ drop ให้นะถ้าเป็นโหมด survive นะ โหมด survive นี่คือใช้มือทุบก็ได้นะของพวกนี้ แล้วก็ไม้พวกนี้ไม่สามารถ craft อะไรได้นอกจากกล่อง craft นะครับผมนะ โอเคมันก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับ add-on นี้ แล้วก็เราลองดู Ender Dragon ไหม Ender Dragon Ender Dragon อยู่ตรงไหนกัน นี่เจอแล้วEnder Dragon นะครับผมนะเราจะไปปราบ Ender Dragon กัน โอเค ไป เดี๋ยวเราสร้างประตูแป๊บหนึ่งนะโอ้ย ไอ้ดอกเคียนี่ ประมาณนี้นะครับผมปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บปั๊บแล้วก็ปั๊บปั๊บไป go แม่งทำไมกูต้องมาเกิดใต้ดินด้วยเนี่ย เป็นมนุษย์ใต้ดินหรือไงเนี่ย ไปขึ้นไปขึ้นไป โอเคก่อนอื่นเราไปทุบกรงมันก่อน ปาม ข้าเป็นอมตะไงล่ะ ฮ่าฮ่า มังกรไม่คลามือข้าหรอกบอกเลย แต่ขี้เกียจมากการมาไล่อยู่เลยไล่ตบมัน จะใช้ธนูยิงก็ได้จะปาลูกบอลใส่ก็ได้แต่ว่า ไล่ตบเอาดีกว่าเร็วกว่าเยอะนะฮะขี้เกียจนั่งเลงนะ โอเคโอเค ใกล้หมดแล้วใกล้หมดแล้วใกล้หมดแล้วนี่เนี่ย หมดหรือยังหมดแล้วนะฮะ เราก็มาดักรอตรงนี้นะผมชาร์จรอเลยก็ได้ ที่จริงเราทำแบบนี้ได้นะ นี่ทำให้ฟ้าผ่าให้ บัม บัม ถ้าเราติด weakness เราจะตีไม่เข้านะฉะนั้นเราจะหยุดตรงนี้แล้วกัน พอยังไงพวกนี้มันก็ทุบไม่แตกใช่ไหม ก็แล้ว ก็ตีแม่งเลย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 นี่นี่นี่ ไม่ตายนะยังไงก็ไม่ตายนะ เอาเบลล่าดีกว่า ลองใช้เบลล่าตีดีกว่า ตีตีตีโอ้แรงนะแรงนะเนี่ยแรงนะเนี่ยถือว่าแรงนะเนี่ย ค่อนข้างแรงอยู่เราก็ดักรออยู่ตรงนี้แหละ เรามังกรบินลงมานะเราก็ตีมัน แล้วก็อยู่ตรงนี้นะฮะรอกดใส่มังกรนะอย่างเดียวเลยตีพื้นรอเลยเนี่ย combo stack รอนะฮะโอเคเดี๋ยวมังกรก็ลงมาเอง ก็มาตายถึงที่นะ มันจะ drop ไหมแค่นั้นแหละไม่รู้มันจะ drop หรือเปล่านะตัวนี้ drop ไหมวะ ไม่น่านะ อาจจะตกลงไปในโลกเดิมแล้วก็ได้ใครจะไปรู้ อ๋อนี่ไง drop มาแล้วนี่นี่นี่ยามาโตะนะครับผม ไม่ใช่ขั้นต่อนะยามาโตะขาไม่ได้นะ เนี่ยมันจะ drop จากมังกรนะดาบยามาโตะ นี่นะฮะป้าป้ามันจะระเบิดแบบนี้นะ บุ่ม skill ว่าอะไรเนี่ยอุ้ยเชี่ย skill อะไรอะ skill อะไรอะผมไม่รู้ว่า เราอยู่ตรงไหนกัน โหโคตรเละ เละตุ้มเป๊ะมากกับการรีวิวครั้งนี้ เอาดาบหายหมดเลยพอเราครับคิวไปเนาะ ปั๊บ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  ทำไมอ่ะเกิดอะไรขึ้นอ่ะทำไมมีเศษซากม่วงๆติดตามเรามา เราจะกว่า weakness เราจะหายใช่ไหม ก็ใช้ skill ได้อีกทีนึง โอ้ยอ๋อ entity แถวนี้จะระเบิดตัวระเบิดหมดเลยนะ ส่วนเบลล่าผมไม่รู้ว่ามันทำอะไรได้อะเดี๋ยวเราดูก่อน รอ weakness เราหายก่อนนะฮะ4 วินะครับผม โอเคไปอยู่ใกล้ๆวัวดีกว่าเผื่อมี skill อะไร Terra Blade นะฮะเป็นอะไรที่ craft ง่ายที่สุดแล้วนะฮะ หาง่ายที่สุดคือ Terra Blade แนะนำให้ เฮ้ย ดาบหลุมดำไหมบ้า โอ้ โอ้ เอาเรื่องอยู่นะแบบเอาไว้ฆ่าตัวเยอะๆสมมุตินะผมปล่อยแบบ monster โคตรเยอะอะไรแบบเนี้ย เดี๋ยวผมหาไข่ก่อน ผมปล่อยเป็น หมูแล้วกัน ทารุณกรรมหมูนะฮะ ปล่อยไว้ในหลุมนี้แล้วกัน นะ มันจะได้แบบมีอะไรเยอะแยะหน่อย นี่ปล่อยไว้ในหลุมนี้นะฮะปล่อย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 ไว้เต็มเลยนะปล่อยไว้เต็มเลยนะโอเค จากนั้นเราก็ย่อนะตีพื้นตุ๊บทีนึง โอ้ <laughs> ตายหมดเลย เฮียทารุณกรรมสัตว์ รับไม่ได้ คาซุมิโหดร้ายเกินไป โอเคสำหรับการรีวิวครั้งนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันเราเจอกันใหม่วันหน้าครับผมบ๊ายบาย <laughs> จบท้ายคลิปด้วยการทารุณกรรมหมู what the fuck โอเคปิด stream แป๊บ เดี๋ยวจะไปหาลิงก์มาแปะไว้ที่คอมเมนต์แล้วกันเนาะ